สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
พลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สนามรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมด้วยพันตำรวจเอกธีรยุทธ์เสรีนนท์ชัยผู้กำกับการสภ.หนองเสือพันตำรวจโทเทิดการณรงค์รองผู้กำกับการสอบสวน พันตำรวจโทกรณรงค์สุภนันนานนท์รองผู้กำกับการสืบสวน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.หนองเสือตำรวจสืบสวนภูธรภาคหนึ่งได้ประชุมติดตามความคืบหน้าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมนายอาทรหรือเจ๋งอายุ สามสิบ ปีชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรเครื่องกระสุนปืน ยี่สิบเจ็ด นัดแมกกาซีนอีก สอง อัน จับได้ที่บริเวณสะพานคลองแปดหมู่สี่ตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา ตรวจสอบพบมีพฤติกรรมเป็นมือปืนรับจ้างเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ในช่วงที่มีการเลือกตั้งสสโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองเสือได้พบผู้ต้องหานั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาแล้วจอดยืนปัสสาวะข้างทางจึงขอตรวจค้นพบอาวุธปืนเหน็บเอวส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์ได้หลบหนีไปและระหว่างการสอบสวนผู้ต้องหาพยายามลบข้อความแชทหรือข้อความเสียงทิ้งแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้กู้และนำไปตรวจสอบพบว่ามีการสนทนากันว่าช่วงนี้รับงานหรือเปล่าโดยตอบว่ารับครับช่วงนี้ไม่มีตังค์งานในพื้นที่จึงได้สอบสวนขยายผล พลตำรวจตรีพีรพงศ์บอกว่าเบื้องต้นเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตำรวจสายตรวจสภ.หนองเสือได้พบชายสองคนคนหนึ่งกำลังยืนปัสสาวะอีกคนอยู่ที่รถจักรยานยนต์บริเวณสะพานคลองแปดหมู่สี่ตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีต้องสงสัยอยู่ในจุดผิดที่ผิดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงหยุดสอบถามทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์รีบหลบหนีไปส่วนคนที่ยืนอยู่พยายามวิ่งหลบหนีแต่ถูกจับกุมได้พร้อมอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนจำนวนหนึ่ง ตำรวจนำตัวมาสอบสวนพบว่าอาวุธปืนมีการขูดลบเลขทะเบียนปืนเป็นที่น่าสงสัยและโทรศัพท์มือถือมีข้อความลักษณะรับงานของมือปืนรับจ้างสืบสวนขยายผลตำรวจสืบสวนภาคหนึ่งสืบสวนภูธรจังหวัดปทุมธานีและร่วมกันสืบสวนสภ.หนองเสือลงพื้นที่ร่วมสืบสวนขยายผลถึงขบวนการ ส่วนรายละเอียดลึกๆถึงผู้ว่าจ้างยังไม่ขอให้ข้อมูลเชิงลึกขอไปสอบสวนขยายผลตรวจสอบและขอให้ตำรวจทำงานก่อน ทั้งนี้ผู้ต้องหายังไม่ได้รับสารภาพทั้งหมดแต่รับว่ารับงานมายิงคนในเขตพื้นที่นี้จริงโดยวันที่ถูกจับกุมเชื่อว่าผู้ต้องหามารอให้คนชี้เป้าเป็นเหยื่อว่าใครออกจากไหนเป็นใครบ้างหรือชี้เป้าอาจจะลงมือเลยก็ได้สำหรับคนร้ายที่ขี่รถจักรยานยนต์พอรู้ตัวแล้ว นอกจากนี้ข้อมูลภายในโทรศัพท์มือถือพบว่ามีแชทข้อความเสียงรับคำสั่งจากคนชื่อหนุ่มไปรับมือปืนจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วมานอนพักที่จังหวัดนครปฐมหนึ่งคืนก่อนเดินทางมาที่จังหวัดปทุมธานีแล้วเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีจากนั้นเดินทางออกมาจากโรงแรมซึ่งใช้เวลากว่าชั่วโมงคาดมารอคนชี้เป้าก่อนถูกจับกุม รายงานระบุว่ามือปืนรายนี้รับงานมาก่อเหตุ โดยมือปืนตั้งใจมายิงหัวคะแนนรายหนึ่ง โดยทำเพื่อทดแทนบุญคุณ เนื่องจากคนจ้างเคยให้เงินมือปืนไว้ใช้ สองแสน บาท และครั้งนี้ได้มีการว่าจ้างด้วยเงิน หนึ่งแสน บาท จ่ายมาแล้ว แปดหมื่น บาท และไปรับขึ้นมา แต่ยังไม่ได้ยิงก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้เสียก่อน